ดูบรรยากาศที่รัฐสภากันบ้างค่ะวันนี้มีการจัดพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 7 เนื่องในวันพระราชทานรัฐธรรมนูญนะคะโดยบรรยากาศวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้ามีพิธีสักการะพระสยามเทวาธิราชศาลตายายประจำอาคารรัฐสภาพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุประทานถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและพิธีเจริญพระพุทธมนต์ฉลองวันพระราชทานรัฐธรรมนูญจากนั้นเป็นพิธีวางพานประดับพุ่มดอกไม้เบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวโดยมีหน่วยงานในสังกัดของรัฐสภาสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาสส สวผู้แทนพรรคการเมืองสถาบันพระปกเกล้าและหน่วยงานของรัฐอีกหลายหน่วยเข้าร่วมพิธีด้วยค่ะ และในช่วงบ่ายนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานรัฐสภาจะเปิดงานเสวนาวันรัฐธรรมนูญ 2567 ในชื่อทีมว่ารัฐธรรมนูญในฝันด้วยนะคะ
ครับส่วนนายนิกรจำนงนะครับผู้อำนวยการพรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ยก็บอกว่าพรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ยมีความเห็นว่าในเรื่องรัฐธรรมนูญโอกาสที่จะได้รัฐธรรมนูญฉบับประชาชนนั้นยังมีอยู่แต่ว่าอาจจะไม่ทันเสร็จสิ้นในสภาอย่างแน่นอนส่วนตัวคาดว่าจะได้เพียงแต่การตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร.แต่ตรงจุดนี้ก็ยังติดปัญหาอยู่เช่นกันเพราะว่าโอกาสการจะทำประชามติ2ครั้งไม่เชื่อว่าจะทำได้ซึ่งต้องทำตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญคือ3ครั้งเนื่องจากหากทำแค่2ครั้งสมาชิกรัฐสภาอาจจะอึดอัดกับการโหวตเพราะว่าอาจจะไม่เป็นไปตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งมีข้อผูกมัดอยู่ดังนั้นวันเวลาที่เหลืออยู่ในตอนนี้ก็ต้องเท่ากับว่าการจัดทำประชามติต้องยืดออกไปอีก180วันและก็บวกไปอีก100วันสำหรับการทำประชามติตามกฎหมายซึ่งการจัดทำประชามติก็จะเกิดขึ้นปลายเดือนธันวาคม 68 ถึงต้นมกราคม 69 โอกาสสุดท้ายที่จะทันสสร.คือการยื่นแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 256 ในเดือนมกราคม
ค่ะ
เพื่อจะพิจารณาให้แล้วเสร็จในเดือนมีนาคมปี 70 ครับ
คือก่อนหน้านี้คุณไอติมก็พยายามที่จะเข้าไปพูดคุยกับคุณวันนอร์บอกว่าเป็นไปได้ไหมที่จะทำประชามติแค่2รอบแต่ทางคุณนิกรมองว่าไม่ได้
ครับ
ต้องเป็นไปตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก็คือ3รอบนะคะ